พวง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 มา
บ้านฉันมันเลิศอยู่เลยจ้ะสาวไป ไอ้กูบาดเจ็บกูบาดเจ็บ นี่หญิง ฉันอยากจะบอกเธอว่า รถที่เธอมาอวดน่ะที่ไหนเขาก็มีจ้า มันมีเกลือนเนาะ แต่รถบ้านฉันนี่เป็นรถประจำชาติที่ไหนเขาก็รู้จักทั่วโลกเขารู้จักหมดจ้าว่าตุกตุกเมืองไทยมันอลังการซ้ำไหนอ้าวเห็นไหม แหกหูแหกตาเบิ่งก้อนตอนนี้ นี่ตึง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 เฮ้ตึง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 เอ้ยตึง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 เอ้ยตึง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  นี่แล้วสวนจะหนู ฉันอยากจะบอกเธออยู่ดอก แข่งนี้อย่างกับฉันได้แข่งได้เพราะซื้อสิ่งสักอย่างแต่ถ้าเราจะแข่งรถฉันอยากจะบอกเธอว่า ไม่มีที่ไหนเลิศเท่าเมืองไทยนะจ๊ะ ตึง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 เฮ้ตึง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 ขี่ไปไสก็สะดวกสบาย ขี่ไปข้างหน้าก็สะดวกสบายขี่กลับหลังก็สะดวกสบายได้ทอล่มพอบ ไม่ได้เปลี่ยนแอร์ย้อน ฉันอยากจะบอกเธอว่า ถ้าเธอเป๊ะฉันจะเป๊ะกว่าแต่ถ้าเธอไม่มีที่บ้านเธอน่ะ ไม่ต้องเอามาอวดจ้าน้องหนู กูแพ้คนเมื่อไหร่กูขายรถตัวสูงตึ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 งเฮ้ตึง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 ยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกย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 กเข้าไปให้มันหลุดโลกไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์สู้สู้
พวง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 
หุ่นก็มาตรฐานอวบอันไปทั้งเดินรางหน้าอกใครเห็นก็ตึงใครเห็นเต้งตึงตะลึงไปนานหน้าตาหรือก็สวยแจ่มหน้าตาหรือก็สวยแจ่มอาราแรมไม่ย่อนไม่ยาน <laughs> หนู สาวเยง วันมรณะ ป้อนจะไหนป้อนเยอะสิ ว่าไม่กินก้องแก้ว เอาก็จะตีขวาแต่สาว นี่ บ้านเธอเขาป้อนกันอย่างนี้เหรอ ฮะ นี่ เราป้อนของแท้ก็ต้องป้อนจังสิ ฉันอยากสิบอกอยู่ดอกฉันเห็นคลิปเธอพยายามป้อนหลายคลิปแม่ง เห็นฉันเป็นนักร้องถ้ากระจับไม้ร้องเพลงอ๋อ พอไปฟังเบิ่งแล้วเอาคือเพี้ยนค่ะแค่ <laughs> บาทนี่เห็นฉันเป็นบอลำซิ่งเห็นฉันฟอนอันบาเธอก็เลยอยากเฮ็ดน้ำ ท้าฟอนของเธอก็สิอยู่ประมาณนี้ละ สิประมาณนี้ละฉันจำได้ฉันดูทุกคลิป แล้วเธอดูของฉันของแท้ของจริงมันต้องแบบนี้จันหนู หุ่นก็มาตรฐานอวบอันไปทั้งเรือนร่างหน้าอกใครเห็นก็ทึ่งใครเห็นแต่งตึงแต่เล่นไปนานหน้าตาหรือก็สวยแจ่มหน้าตาหรือก็สวยแจ่มอะไรแรมไม่หย่อนไม่ยานหน้าก็สวยพ่องพ่องใครมองไม่จืดไม่จางใครเห็นใครมองหุ่นอย่างน้องใครก็ต้องถามอย่าไหนใจจึงไม่ผ่านอย่าไหนใจจึงไม่ผ่านไม่เอาเลยพี่จะเสียใจไปนานเด้อแบบใดฮึแบบใดแบบไหนที่ถึงใจของเจ้าหาว่าคอยเท่าจังสันจังสี่คอยเท่ามองไหนบอกด้วยหน้าตายังสวยหุ่นก็ยังเซ็กซี่ถึงแก่แต่ก็มีวิรินใจก็ยังมักสิ่งมักจับตัวพี่นี่ถึงแก่แต่ก็มีดีกรีนี่ถึงแก่แต่ก็มีดีกรีบังให้ดีๆสิข่อยบันได นี่ นี่ของแท้ไม่ต้องแบบนี้แพ้คนไม่ได้แพ้คนกูไข่แล้วตัว ฉันอยากจะบอกเธอว่าถ้าเธอเป๊ะฉัน จะเป๊ะ กว่า
เอาอีกเอาอีกถามเราอีกเอาซ้ำนี่แหละคิดพอซ้ำนี่
ทำไม
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้พันแก้วให้แม่ครับ จากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
แต่แล้วก็มาถึงวัน วันที่เธอต้องไป ใจ ปวดร้าว จะแตกสลาย ไม่รู้ยังรักเธออยู่ อ้าว ฉลองให้กับความโสดนะหมดแก้วนี้ โอ้ฉลองความโสดให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถ้ากินหมดแก้วนี้ถ้าวันนี้เอื่อยกินเบิร์ดแก้วนี้ ประมาณอาทิตย์หน้าต่อไปขอให้บักลามีผู้สาวใหม่เด้อ
เพราะว่าเขาสิอยู่เป็นโสดตัว
คนทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้มากๆเลย
เออ
เอาเบิร์ดเลยป่ะ
เบิร์ดแก้ว
หมดเลยอ่ะเบิร์ดกับเบิร์ดไม่ได้อย่างเด้
อ้าวเบิร์ดเฮ้ยเฮ้ยโอ้เก่งเก่งเก่งอีหลีโอ้แม่ทำคือเก่งแท้
ขอบใจเด้อบิ๊กเด้อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละทาง
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
เอ่อ
ฉลองความโสดให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ถ้ากินหมดแก้วนี้ถ้าวันนี้เอื่อยกินเบิร์ดแก้วนี้ ประมาณอาทิตย์หน้าต่อไปขอให้บักลามีผู้สาวใหม่เด้อ
เพราะว่าเขาสิอยู่เป็นโสดตัว
คนทั้งประเทศเป็นกำลังใจให้มากๆเลย
เออ
เอาเบิร์ดเลยป่ะ
เบิร์ดแก้ว
หมดเลยอ่ะเบิร์ดกับเบิร์ดไม่ได้อย่างเด้
อ้าวเบิร์ดเฮ้ยเฮ้ยโอ้เก่งเก่งเก่งอีหลีโอ้แม่ทำคือเก่งแท้
ขอบใจเด้อบิ๊กเด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละทาง